ทีนี้ สัตว์นรกมองเงยจากนรกขึ้นไปจะเห็นภาพรวมของ มนุษย์ ในมุมเงยเรียงเป็นแถวเต็มไปหมด แผ่นดินที่ยืนอยู่จะหายไปเห็นได้คนจำนวนมากเลยเนี่ย และแต่ละขุมเห็นไม่เท่ากันด้วยนะ เพราะว่ากรรมมันไม่เท่ากัน แต่ในช่วงที่ท่านเสด็จในไฟนรกดับมันสว่างขึ้นมาสว่างทุกขุมเลย456ขุม สว่าง เพราะนั้นเนี่ยก็จะเห็น ก็เห็นได้ไม่เท่ากันแต่เห็นมั่ง เห็นมากเห็นเกือบหมดอะไรอย่างนี้ นี่จะเห็นประชาชนที่สังกัสสนครเนี่ยเงยขึ้นไปเห็นอย่างนี้เห็นไหม ไกลกันไปอีกนิดนึง นี่มองทะลุแผ่นดินกันไปเลย เห็นกระทั่งพระราชาพร้อมบริวาร นี่มารอรับที่เมืองสังกัสสนคร นี่สายตาที่เงยขึ้นนะ แล้วก็ เห็นภาพรวมขบวนเสด็จลงจากดาวดึงส์ในสายตาเมื่ออยู่ใน นรก นี่สัตว์นรกก็จะเห็นอย่างนี้ เห็นข้างหลังของเทวดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นข้างหลังไป ผู้ที่ยืนอยู่ข้างหลังนี่ก็คือ ผู้ที่เดินข้างหน้ามันจะสลับกันตรงนี้ เวลาเรามอง ด้านข้างเราเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอย่างหนึ่ง ทีนี้มองขึ้นเนี่ยมองขึ้นเราจะเห็นว่าเหมือนท่านอยู่ข้างหลังแต่จริงท่านกำลังเดินลงท่านก็ต้องอยู่ข้างหน้า เนี่ยจะเห็นภาพออกไปอย่างนี้ ปัญจสิกขมาตุรีอะไรต่างๆก็อยู่ข้างหลังพระองค์ท่าน แต่ดูแล้วเหมือนอยู่ข้างบน ออกไป ก็เพราะบันไดเอียงลงมาอย่างเงี้ย ดูอย่างเงี้ยดูมุมขึ้นไป ที่จริงมันเป็นขั้นๆแต่ถ้าทำให้ขั้นๆเรามองไม่เห็น พระจับพลังสีจริงกลบหมดพรหมแต่งชุดขาวมันกลืนกันไปหน่อยเนี่ย นี่ จากข้างล่างมองขึ้นไป เห็นเทวดาเห็นเทพธิดา คราวนี้ก็มาดู ในสายตาของสวรรค์ ดวงตาสวรรค์ก็มองในทำนองเดียวกันนี่บันไดมาปลื้ดมาชมพูทวีปสังกัสสนครเนี่ย นี่ถ้าชั้นบนก็มอง ลงมา นี่ ปรนิมิตวสวดีนิมมานรดีดุสิตยามาก็มองอย่างนี้หรือจะมองข้างล่างก็ได้ เนี่ยมองเห็นภพของ ยมโลกของอุสธนรก หรือมองทะลุ กลวงลงมาเลยจากอสูรอยากภพเปรตมาเรื่อยเลยมามหานรกเลยมองลงทีนี้เรามาดูเมื่อเทวดามองก้มลง จะเลยเห็นภพอสูรและเปรต และแผ่นดินดูเหมือนมันหายไปเลยตรงภพของอสูรทะลุกลวงลงไปถึงมหานรก8ขุม แต่เดิมมันเป็นแผ่นดินใช่ไหมเป็นที่อยู่ภพอสูร ตอนนี้เวลาด้วยสายตาของเทวดามองลงไปแล้วมันกลวงทะลุไปเลย ด้วยทิพจักขุบวกกับพุทธานุภาพจึงเห็นขุมต่างๆเป็นวงๆเนี่ย แต่จุดๆนี่คือวิมานของอสูร แล้วก็มองเห็นของเปรตเนี่ยอสุรกายและก็อุสธนรกและก็ยมโลกอะไรต่างๆที่จริงมันใหญ่กว่านี้อันนี้ย่อมาให้ดู เมื่อเทวดาต้องการมอง อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ภาพของภพอสูรก็หายไป คราวนี้จะเห็นเป็นภาพของ นรกต่างๆเรียงรายกันลงไปเลย ในสายตาเทวดามองกลวงลงไป จะเห็นนรก8ขุมขุมบริวารแล้วก็ยมโลกรวมแล้ว456ขุมทีนี้สมมติว่าเทวดามองไปที่นรกขุม5จากด้านบนลงไป เราก็จะเห็นมหานรกขุมที่5มีภูเขาเยอะแยะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำกรดสีดำไหลออกมาเป็นลาวาต่างๆหรือถ้ามองภาพอุสธนรกด้านบน เราจะเห็นภาพ ของอุสธนรกเป็นอย่างนี้ และแต่ละขุมก็ไม่เหมือนกันแต่ละแห่งก็ไม่เหมือนกันอีก หรือนี่ เทวดามองลงไปเห็นยมโลก นี่ยมโลกก็กลมๆเหมือนกันแต่นี่มองให้เห็นว่ามีกำแพงเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆเลย แล้วก็มีถนนมีประตูทางเข้ามีลานหน้าโรงพิพากษาเข้าไปในโรงพิพากษาอะไรต่างๆเหล่านั้น เทวดามองลงมาดูมนุษย์ผู้มีบุญ นี่ สังกัสสนครเป็นเมืองที่มีเนินโอ้เห็นผู้มีบุญเยอะแยะ แต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานเห็นพุทธานุภาพ นี่เทวดามองตามหลังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเนี่ยเสด็จลงจากบันได นี่บันไดเนี่ยทองแก้ว ซึ่งหลากสีเลยเนี่ยม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงไล่ไปเลย แล้วพรหมเนรมิตฉัตร9ชั้นสีขาว แล้วก็ท้าวสักกะเทวราชถือปาริฉัตตกะ ข้างหลังที่ถือพินนี่ก็เป็นปัญจสิกขะ ท้าวมัตตลีเนี่ยสารถี นี่ เทวดาดูเทวดาด้วยกัน ดูเทพธิดา นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จถึงแผ่นดินแล้วนี่ท่านเสด็จถึงแล้วเนี่ย ฉัพพรรณรังสีที่จริงเปล่งคลุมหมดเลย สิ่งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเห็นก็ปลื้มและต่างก็ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ในอนาคต พญานาคท่านนั้นน่ะ ท่านก็มีบุญได้เห็นพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ เพราะนั้นท่านก็ปลื้ม แล้วก็ตั้งความปรารถนา ที่เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เพราะนั้นเนี่ย ทุกพรรษานับตั้งแต่เทโวโรหณะ วันนี้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมานี่แหละ ทุกพรรษาจะต้องขึ้นมา จำศีล จำพรรษาอยู่ที่ใต้ท้องแม่น้ำโขง นับไปเลยนี่ได้ 2,500 กว่าครั้งแล้ว แล้วก็พอวันออกพรรษา ปลื้ม โอ้วันนั้นนี่ข้าพุทธเจ้าได้เห็น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จลงมา ด้วยพุทธานุภาพยิ่งใหญ่มีเทวดาพรหมต่างๆเสด็จตามมาเยอะแยะ มนุษย์ก็เห็น แถมเห็นภพของอบายได้เห็นหมด โอ้ปลื้มปลื้มปลื้มมาก ท่านก็เลย ถวายไฟเนี่ยเป็นพุทธบูชา โดยนึกถึงบุญที่ได้อยู่จำพรรษามา1 พรรษา แล้วก็อธิษฐานจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงออกมาเป็นดวงอย่างเงี้ย แล้วพอโผล่พ้นน้ำไปแล้วเนี่ย น้ำไม่กระเพื่อมเลย สว่างกันบนท้องฟ้า ปีที่ผ่านมาที่หนองคาย คนไปเนี่ยปีนี้เนี่ย 4.9 แสนเกือบ5 แสนนี่ ถ้าวันนั้นเนี่ยเราสวดสรรเสริญกัน สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยแล้วเราก็ ไม่มีเถิดเทิงกองยาวเนี่ย ไปสวดมนต์ไปทำภาวนาพูดแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ทำกายวาจาใจให้สะอาด เรามาสวดสรรเสริญ ถ้าเราเปลี่ยนวิธีสังสรรค์ เปลี่ยนวิธีสังสรรค์ด้วยการสวดสรรเสริญนี่นะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งสองฝั่ง ซ้ายขวาของลำน้ำโขงทีเดียว มันก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของโลกที่โลกขาดแคลนตัวอย่างดีๆให้ดู แล้วก็จะเป็นบทสนทนาเลยว่าทำไม คนไทยและพี่น้องลาวเนี่ย ถึงมีความเลื่อมใสในสิ่งนี้ ก็จะนำไปสู่ วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ก็จะเป็นจุดนำให้ศึกษาเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของพระองค์นั่น มันก็จะโยงกันไปอย่างนี้เห็นไหมแสงสว่างก็จะขยายจากลำน้ำโขง ค่อยๆขยาย ไปยังนานาชาติ ประเทศไทยก็จะไปปิ่นนานาประเทศเลย ดังนั้นขอเชิญชวน มาสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยกัน พร้อมๆกันเลย